โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานยศปรางหวานสิริวชิรภักดิ์และอรสุมาราชภักดิ์เสนีเป็นพันตรีหญิง เมื่อวันที่ 16 กุมภาพันธ์ ราชกิจจานุเบกษาได้เผยแพร่ประกาศทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานยศฝ่ายทหารชั้นสัญญาบัตรจำนวน 7 รายว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานยศนายทหารสัญญาบัตรต่ำกว่าชั้นนายพล อาศัยอำนาจตามความในมาตรา 15 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พ.ศ. 2560 ประกอบมาตรา 4 และมาตรา 9 แห่งพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการในพระองค์ พ.ศ. 2560 มาตรา 10 13 และมาตรา 15 แห่งพระราชกฤษฎีกาจัดระเบียบราชการและการบริหารงานบุคคลของราชการในพระองค์ พ.ศ. 2560 และมาตรา 5 แห่งพระราชบัญญัติยศทหาร พ.ศ. 2497 จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานยศฝ่ายทหารสัญญาบัตรต่ำกว่าชั้นนายพล จำนวน 7 นายดังนี้ 1 ว่าที่พันโทสุพงษ์อัตนวานิชเป็นพันโท 2 ว่าที่พันตรีวุฒิพงษ์พงษ์ชอุ่มดีเป็นพันตรี 3 ว่าที่พันตรีหญิงปรางหวานสิริวชิรภักดิ์เป็นพันตรีหญิง 4 ว่าที่พันตรีหญิงอรสุมาราชภักดิ์เสนีเป็นพันตรีหญิง 5 ว่าที่ร้อยเอกวัชระโหสิเป็นร้อยเอก 6 ว่าที่ร้อยโทนิคมพิรมกิจเป็นร้อยโท 7 ว่าที่ร้อยโทอานนท์สุมาลีเป็นร้อยโท ทั้งนี้ลำดับที่ 1 ถึงลำดับที่ 2 ลำดับที่ 5 ถึงลำดับที่ 6 แต่งตั้งวันที่ 9 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2563 อันดับที่ 1 แต่งตั้งวันที่ 26 มกราคม พ.ศ. 2563 อันดับที่ 4 แต่งตั้งวันที่ 8 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2563 และลำดับที่ 7 แต่งตั้งวันที่ 10 มีนาคม พ.ศ. 2563 ประกาศณวันที่ 19 มกราคม พ.ศ. 2564 เป็นปีที่ 6 ในรัชกาลปัจจุบัน